มุงมันมึงเข้าไปดูว่าใจมันนิ่ง ดู ไอ้แกอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งมันอยู่ตรงถังกลัวมันเล่นอะไรอยู่ตรงถังแน่นอน
เอาอีก โอ้โห ฟันดำเอ้ย
ว้าย
เฮ้ย โอ้โห ช็อตนี้
นั่นน่ะ
เฮ้ย เล่นกัน นี่คือเด็กผีครับทุกคน ลุงภารโรงกับเด็กนักเรียน เมื่อวันที่หกเดือนแปดครับ นี่คือชื่อคลิปของเขา ใครอยากจะไปดูเต็มๆนะครับ search เข้าไปเลยของเด็กผี สถานที่แห่งนี้ครับ คือโรงเรียนร้างที่มีอาถรรพ์มากมายเกิดขึ้นที่นี่ครับ และคำล่ำลือที่นี่เขาบอกว่าลุงภารโรงกับผีเด็กนักเรียน คุ้นๆไหมครับ สถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นสถานที่ที่เขาเคยมากันแล้ว แต่วันนี้เขามาอีกรอบหนึ่งครับ และดูซิว่าจะสนุกแค่ไหนไป
มึงได้ยินไหม
สถานที่เดิมแต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม
เป็นเสียงอังกะลุงเหมือนครั้งที่แล้วกูจำได้
อืม
เป็นเสียงอังกะลุงเหมือนครั้งที่แล้วกูจำได้เพราะว่ามันเป็นเสียงอังกะลุงเนี่ยคือหนึ่งเสียง ที่มัน ดังอยู่ตลอดเวลาเลยตอนที่เราเดิน มึงจำได้ใช่ไหม
เอ๊ะป้ายนี้ไม่เคยมี
กูว่าวันนี้มึงลองเดินหาเสียงอังกะลุงนั้นดีกว่า เพราะไม่งั้นน่ะถ้าเราเดินหาเสียงนี้ไม่ได้มึงจะไม่เจอต้นตอตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเราก็ไม่เจอต้นตอแต่เราเจอเด็ก ใช่กูอยากเห็นอังกะลุงนั้น ไปเดินไป นี่ห้องนี้ความเป็นไปได้สูงมาก
เฮ้ยนี่สิอังกะลุง
เข้าไปเข้าไปหาเข้าไปเลย ไอ้หนู กูไม่รู้หรอกนะเว้ย
ตัวฟ้าด้วยนะเสียง
ว่าจะเป็นมึงหรือลุงพะโลงที่เล่นแกล้งกูแบบนี้ แต่กูบอกเลยว่าครั้งนี้กูไม่หนี
เออเสียงฟ้าด้วย
พยายามจับใจความฟังนะสักครู่พี่ พยายามจับใจความฟังนะ เสียงอังกะลุงที่ว่า มันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบริเวณเนี้ยกูบอกให้
มุ้งมุ้งมันลอยได้
ไอ้เกต มึงตะเลิด
มุ้งมันมุ้งมุ้งมันลอยได้
มุงมันมึงเข้าไปดูเข้าไปดูนี่เข้าไปดูดิ ไปดู
ผ้าห่ม มุ้ง
มุงไอ้มึงไม่อังกะลุงไอ้แกถืออังกะลุงมาถืออังกะลุงมา
เฮ้ยมุ้งมีอังกะลุง เฮ้ยมุ้ง มุ้งเล่นอังกะลุง
มันฮะ
เฮ้ย อ่า อังกะลุงมีประเด็นครับ
มันไม่กี่อันวะ เดี๋ยวมันไม่กี่อันเพราะมันที่ ไอ้เกตเดี๋ยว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 อังกะลุงมันอยู่นี่แต่เสียงมันมีอันหนึ่งเหรอ
ขยันเขย่าซะด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอเชิด
กูก็ไม่รู้ว่าเสียงมันอยู่ไหนไงแต่คือ ใช่แต่ประเด็นคือ ใครเดินผ่านวะ
อ้าว ใครเห็นยัง
ถ้ามึงได้ยินเสียงเขาจริง มึงเดินออกมาเลยกูเชื่อ ถ้าอยากให้กูเชื่อมึงเดินไปเลย
โอ้โห
ไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็ก
ผีอังกะลุง
มันคือลุง
เฮ้ยลุงมันลงเปล่า
ลุงพะโลง
นั่นไง
ลุงพะโลงจริงๆด้วย
คนเดียวกับ
มึงลองเขย่าดิกูจะรู้ว่ามันเขย่าไหม
คนเดียวกับคนเมื่อกี้วะ
เฮ้ยมันเขย่าตอบเก็ต อะไรอ่ะ กูจะไปรู้เหรอ ไปเดินไปดู เดินไปดู นะไม่อะไรโอ้กูก็ตกใจมึงเนี่ยไอ้สะดุ้งสะดุ้ง
<laughs>
ใครกระชากอะไร โอ้จินตนาการหรือเปล่ามึงเอ้ยเกตกูก็ตกใจหาลากไส้ ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีเด็กมันมีเด็กมันมีเด็กกินกระเป๋าไปตัวเองเว้ย
เฮ้ยมีเด็กด้วยวะ
เหมือนกินกระเป๋าตัวเองอ่ะ
ใช่ใช่มีเด็กกับนักเรียนที่มาเสียชีวิตในโรงเรียนแห่งนี้
เหมือนมันหยิบไปนั่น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 ไหนเกตเกต ถอยมาถอยหลังกัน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 กูว่าไอ้เด็กนั่นแหละเพราะว่ากูเห็นมือมันมาหยิบกระเป๋า
เด็กกับพัดตกลงมาเสียชีวิตแต่ภารโรง
มันมาไม่แตะ
ภารโรงไม่แน่ใจ
ไอ้เกตเกตกระเป๋ามันมีถังด้วยเกต
ว่าเป็นอะไรเสีย
กระเป๋ามีถัง กระเป๋าอยู่บนถังถังอยู่กับกระเป๋าเกตมึงเดินไปดิเดินเอากระลูกให้มันดิเอากระลูกให้มันเออให้มันเดินถอยมาเดินถอยมา
เฮ้ยเกตกรีดเปล่าเกตกรีดเปล่า
ถอยมา ว้าวตั้งสติให้ดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเชื่อพี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวมึงแน่นอนถ้าหากว่าใจมึงนิ่ง
อืม
อยู่ มึงโหดจังวะ
โยนอังกะลุงไปแล้ว
กูแตกเลยกูจะบอกอาจารย์นี่มึงเคยทำกูไม่รู้เรื่องนะ มันเล่นนะ เฮ้ย กูไม่ตลกกับมึงนะไอ้หนู กูบอกมึงก่อนนะกูตบจริงนะ แต่เหมือนมัน จะแอบมองมึงกับกู ไอ้แกอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งมาอยู่ตรงถังกูว่ามันเล่นอะไรอยู่ตรงถังแน่นอน มันเล่นอะไรอยู่แน่นอน เจ๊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 อย่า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 วิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ไอ้หนู กูจะบอกอะไรมึงให้นะเว้ย กูเนี่ยนางรำกูกระทืบมาแล้วมึงคิดว่าเป็นกุมารกูจะไม่กล้ากระทืบมึงจริงเหรอ กูบอกมึงก่อนเอ้ามึงโยนมาจากไหนอะ
มาแล้ว
โอ้ยเอ้ย ไม่ได้ตั้งใจอะหนูลูก แต่แต่เราต้องใจแข็งกูจะไม่ยอมเด็ดขาด ดีมากเกตมึงเป็นคนใจถึงมากเลยน้องรักกูบอกเลยมีมึงอยู่กูไม่เหนื่อย ไปไหนละ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ค่อยๆเดินเข้าไปยาด เกตค่อยๆเปิดลูก
ไม่กรีดว่ะ <laughs> เกตไม่กรีดอ๋อ
ชัดเลยว่าอยู่ในห้องนี้
นี่ไง ไม่กรีดแสดงว่าที่นี่ไม่เฮี้ยน <laughs> โอ้คูวิล่า
เปิดแล้วจะได้เจอ <laughs> เจอเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ผมว่าอาจจะเสียงหมดก็ได้
แต่ว่ากูว่ากูสง
อุ้ยนี่ไง
เสียงตรงกระป๋องละอ๋อนั่งอยู่ตรงกระป๋องเก็บเก็บนั่งอยู่ตรงกระป๋องนี่กระป๋องนี่กระป๋อง
อุ้ยเฮ้ยตัวดำปีเลยอะไรวะ
มันนั่งอยู่ตรงกระป๋องข้างนอก
อุ้ยอุ้ย
มันนั่งอยู่ตรงกระป๋องข้างนอกกูเห็นจริง
เกตไม่เห็นเกตไม่เห็น เกือบไปแล้ว
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยกระป๋อง
มันเดินถือกระป๋องมาแล้วนี่ไง
นี่ไงอุ้ยเป็นเงาดำมาครับ
เก็ตเปิดประตูเปิดประตูไม่ต้องกลัวเปิดประตู
เอาแล้ว กรีดไหม
มาเลย
กรีดไหม
มับ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ไอ้เกต
ตัวไปดมแป๊บ
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิดให้ไวที่สุด
เอาอีกโอ้โหฟันดำเอ้ย
ว้ายจริงๆด้วยไอ้เกตกูบอกมึงแล้ว
อุ้ย กรีดแล้ว
กูบอกมึงแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยบอกมาแล้วบอกมาแล้วเออมาแล้ว โอ้ยสั่น
คลิปแรกก็มันแล้ว
โอ้ยมือกูสั่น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 ไอ้นี่โอ้ใจเย็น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 
กรีดแล้วกรีดแล้ว โอ้ยนั่นไงจังๆ
เดี๋ยวก่อน อุ้ย เกตประตูปิด ประตูปิด ประตูปิดยังไงอ่ะ
ไม่ปิดยังไงวะพี่
กูก็ไม่รู้มันปิดไปแล้วอ่ะ
ต้องทำไงเนี่ย
ค่อยๆเปิด เดินไปเปิดไม่เป็นไรค่อยๆเปิดดู ไอ้เกตไอ้เกตแต่เปิดมามันเป็นเสียงอังกะลุงอยู่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยอังกะลุงดังเรื่อยเลยวะ เฮ้ยภาพสโลวะ
แล้วเสียงมันอยู่ไหนวะกูพยายามจับเสียงมันอยู่นะเว้ย กูไม่รู้ว่าเสียงมันอยู่จุดไหนแต่ว่าตอนที่กูเห็นน่ะ
แล้วเอ้ยทรงไม่ดีแล้วเกตทรงไม่ดีแล้ว
พี่แบ่งห้องกันไหม
มึงอยู่ห้องไหน อ่ะกูอยู่ห้องนี้มึงอยู่ห้องนี้โอเค เฮ้ยมีอะไรเรียกกูนะ มีอะไรเรียกกูเลย เออ ไอ้เกด เกต ข้างหลัง ข้างหลัง มี ข้างหลัง ใครข้างหลังมึงอะมี ข้างหลังมึงอะข้างหลังกูแต่อ๋อ อ๋อ หนู ไปไหนแล้ว
<laughs> ผู้ชอบเลย
ไปไหนแล้วลูก เฮ้ย
สองคนนี้เคมีมันได้กันเฮ้ยเอาเว้ย
อ้าว หายไปแล้ว ฮะ
อุ้ยโอ้
มันมาตอนไหนวะ
เฮ้ย กรีดแล้ว
มันอยู่ข้างหลังกู
อยู่หลังผมเหมือนกันพี่
ฮะ
กรีด
อยู่หลังมึงด้วยเหรอ
กรีดโดนผีหลอกแล้ว
หลังกูก็มี
หลังผมเนี่ยอังกะลุงอยู่
หลังกูก็กำลังเล่นกระเป๋าอยู่ มึงเจอตัวเดียวกูปะเนี่ย
หลังผมไม่อังกะลุงไง
ของกูเล่นกระเป๋า กูงง
เฮ้ยสองตนเปล่า
แป๊บเดียวของมึงเล่นอะไรนะ ของกูเล่นกระเป๋าโอ้ยเด็ก
มันก็ลง
เขย่าไม่เลิกเลย เฮ้ยจะไปด่ามัน
ด่าผีแล้ว
เขย่าไม่เลิกเลย
ต้องดูเสียงแล้วช่วงนี้ต้องดูเสียงหมดแล้วครับผม
โอ้พูดแล้วขึ้นกูเดินไปช็อตโอ้ย กูว่าน่าจะโมโหจริงว่ะนะ ไอ้เกต
เจอแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ เกต
สายมันก็ไม่มีใครดึงนี่ว่า
สายสิญจน์เหรอ สายสิญจน์เหรอ
แล้วมันโยกได้ไงวะ
นั่นดิพี่
เฮ้ย
มันโยกได้ไงวะพี่
มันโยกได้ยังไงวะ
โยกได้ไงพี่
โอ้โหช็อตนี้ กุมารดำ
มึงเห็นไหม มึงเห็นไหม
กุมารดำหมดทุกคน
มันขึ้นไปได้ยังไงวะ
เฮ้ย
โอ้ยกูก็เยี่ยวจะแตกแล้วเนี่ย
โอ้โห
แต่กู
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวมาดิมาดิมาดิมาเอา
สุดยอด อ้าว เกตไป
กูละทีเนี้ยเต็มเต็ม
<laughs>
สวัสดีครับ ไอ้โด โอ้ยมึงยังเขย่าอีกเหรอ ไอ้ตกใจหมด
มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
มึงนี่แม่งโคตรไอ้เด็ก มึงทิ้งกู ถ้ามึงไม่ทิ้งกูตั้งแต่แรกกูไม่โดนแบบนี้หรอก
ไม่ได้ตั้งใจจริงนึกหน่อย
เข้ามา มึงดูอย่างกูที่ใจถึงกูกูยืนตั้งนานกูไม่รอสักแอะ เกตแต่กูว่ามันน่าจะเคืองกูว่ะ
พี่ไปด่ามันแรงเกิน
ก็กูไม่ได้ตั้งใจอะก็กูโมโหอะความโมโหมันมีได้ทุกคนน่ะ
หลอกแต่หลอกแต่พี่หลอกแต่
ก็ถ้าโมโหมันทำได้หมดไอ้เกต
พอเราไม่บอกหลอกแต่
เฮ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้ทำไมน้ำเงิน
อะไรแกว่งวะเกตเดินไปดูดิ มันมีนั่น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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแกว่งแกว่งแกว่ง
แกว่งแกว่งอยู่แกว่งอยู่แกว่งอยู่
อะไรแกว่ง เฮ้ยกระเป๋าแกว่ง
เกตเดินไปดูใจแข็งเลยวะ
อ่าอ่าอ่าเอ้ยเอ้ยอุ้ยมาอีกมุมหนึ่งเฮ้ยมีสองตัว
เฮ้ยก็ ขวามือเนี่ยมึงลองดูกระจกสิ
เอ้ยเรียกอะไรวะ ผีเรียกเป็นอะไรเป็นตัวป่ะหรือเรียกเป็นอะไร
มึงเห็นอะไรไหม
ยังเลย
ฮะ มึงไม่เจอเหรอ
เนี่ยไม่เห็นมีแต่เนี้ย
กระจกมันมันมีกูเห็นอะไรสักอย่างออกอยู่ข้างหลังมึงด้วย จะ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 เข้าไปมาดิ มึงฟังไว้นะอะไรที่เป็นมุมอับหรือเป็นมุมแคบไอเด็กคนนี้มันจะวิ่งเข้าไปหลอกมึงกับกูตลอดเวลาลองสังเกตดีๆถ้ามึงได้มองตั้งแต่แรกนะ คือมันเป็นแต่ อย่าวิ่งก็แค่มือมาเย็บ มันก็แค่ผีเด็กอ่ะ
อันแล้วมีอันหนึ่งของผมเอาของพี่
งั้นมึงไปหยิบเลยไปหยิบมายังไงอ๋อหยิบไปแล้วของมัน
มันหยิบไปได้
แล้วมึงจะไปไม่ได้หยิบไปไว้เรา
จับดิ
มึงเห็นอะไรไหม
เห็น
ว่าเด็กคนนี้มันเหมือนโบกมือท้ากู
จับดิ
ใครจะจับเรา มึงก็พูดเป็นหนังตลกมึงเคยเห็นกูจับผีได้ตัวไหมไอ้หนู ถ้ามึงยังอยู่มึงวิ่งออกมาเลยลูก น้าถึงก็เชื่อว่ามึงยังมีอยู่จริง อย่านะมึงเข้าเล่ห์กลมันเลยนะ ถ้ามึงไปจับบาสมันเนี่ยเท่ากับว่าการที่มึงนั้นจะเล่นกับมันเลยนะ เรามึงต้องปั่นซ้ายแล้วนะถ้ามึงปั่นขวากูบอกแล้วว่าติดถ้ามึงต้องปั่นซ้ายอยากให้เขาเข้า
อืมอืม
ซ้ายต้องตีซ้ายตีซ้ายอย่าไปเล่นนะตีซ้ายปัดตีซ้ายปัดตีซ้าย ฟูบใส่ก้อย ไม่ได้ออกไปไหนเลยควาย
เอาคืนมาไปแล้วน่ะ
ก็คืนแล้วแต่มันไม่มานั่นน่ะ
เฮ้ย
หยิบไปได้ด้วย
เฮ้ยลูกบอลปลิวไปได้ไงวะน่ะ
มันเอาไปแล้ว กูก็เห็นว่ามันเอาไปแล้วแต่มัน
เอาไปเตะเล่นกับเพื่อนมันเหรอ
มันจะเล่นเพื่อนเหรอ กูกำลังหล่อเลยมันก็พูดทำจะเอาเอาไปแล้ว
เฮ้ย สนุกสนานกันเลย
ส่งเขาไปดิ
คือกุมารกับ
ขอเล่นด้วย
กุมารกับพะโลงเล่นกัน
ครับขอเล่นด้วย
ไหนมึงออกมายืนรอบอลดิ เดี๋ยวมึงเตะไปให้มันนะมึงไหลไปให้มัน เออกูจะดูดิมันออกมารับบอลไหมฟื๊บปับ
นี่เตะคืนด้วย
มันกลับมาเองนะ
อ่ะ
อือหือ
มันเล่นกับลุงหยามนะวะลุงพันโลงป่ะวะ
เออพี่ เหมือนเล่นกับลุงมาลง
กูว่ามันเล่นกับลุงพันโลง
บอล
เฮ้ยบอลอ่ะ
บอลหายไปไหนแล้ววะ
เอ้าบอลอ่ะ ไอ้เกตหาบอล
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ไหนแล้ววะดูในห้อง
บอล อ๋อ โอเคพี่ อ่ะเกตมานี่อ่ะฝากถือหน่อย ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เด็กผี เจอแน่นอนพรุ่งนี้สามทุ่มครึ่งวันนี้สำหรับพรุ่งนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
อืมสุดยอดถูคลิปแรกก็คลิปแรกก็ทำหูตาสว่างเลยเชิดกับเกตที่เขา มาในโรงเรียนที่เคยมาแล้วแต่ผมบอกแล้วมากี่ครั้งกี่ครั้งมาซ้ำกันยังไง บรรยากาศมันก็จะไม่เหมือนเดิม มันทั้งสนุกกว่าเดิม หลอนมันแล้วก็ฮาครับผมปะปนอยู่ในมวลคลิปของทั้งสองคนนี้สุดยอดสนุกมากครับผมคลิปนี้ขอบพระคุณคลิปจากเด็กผีลงด้วยครับผม จบแล้วครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำความคิดเห็นหรือข้อติติงมาปรับปรุงครับ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่รับชมคลิปจนถึงคลิปสุดท้ายครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดพาหลอนด้วยนะครับ อย่าลืมเบิร์ดพาหลอนสองด้วยนะครับ เป็นการ battle คลิปไทยกับต่างชาติครับ ทุกคน สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือไลฟ์สดของผม ทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสครับ เวลาสองทุ่มครึ่งจบเมื่อไหร่ไม่รู้มาสนุกด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ